สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่แม่เพลินดูดวงนะคะ วันนี้มีไพ่2กองค่ะ 1 และ 2 นี้ตั้งจิตนะคะ ถูกชะตากองไหน 1 และ 2 นี้กับหัวข้อที่ว่าทะเลาะกันเนี่ย เขาจะมาง้อเราหรือเปล่า และความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ตั้งจิตถึงเขานะคะ เลือกกองนะคะ 1 และ 2 ค่ะนะจ๊ะ กดติดตามแม่เพลินไว้ด้วยนะคะนะ แล้วก็คอมเมนต์ว่าเอ้ยใช่ไม่ใช่อะไรยังไงนะคะนำไปปรับใช้นะคะ อย่าไปเครียดนะ เมื่อพร้อมแล้วทะเลาะกันอยู่เนี่ยเขาจะมาง้อเราไหมคะไพ่3ใบสำหรับคนที่เลือกไพ่สำรับแรกค่ะ 1 2 3 ทะเลาะกันอยู่เนี่ยเขาจะมาง้อเราหรือไม่ขอดูความสัมพันธ์ซิเป็นอย่างไรบ้าง7ดาบนะคะทะเลาะกันอยู่แม่เพลินว่าคู่นี้ทะเลาะกันบ่อยปะคะนะไพ่ขึ้นมาว่าจริงๆแล้วเราสองคนก็มีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะคะบางคนนะมองว่าอาจจะไม่ใช่แฟนก็ได้นะอาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้ที่รู้สึกดีต่อกันนะคะนะเป็นเพื่อนกันทะเลาะกันกับเพื่อนแต่ว่าในใจแล้วเพื่อนรู้สึกดีกับเพื่อนหรือเปล่าจ๊ะขอดูสิคะว่าคู่นี้เป็นเพื่อนกันหรือเปล่าจ๊ะ หรืออาจจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนกันมานานแล้วก็ได้นะจ๊ะแต่ช่วงนี้ทะเลาะกันแน่นอนค่ะไพ่ขึ้นมานะคะ6เหรียญนะคะมองว่าช่วงนี้นะคะต้องประคับประคองความสัมพันธ์หรือถ้อยทีถ้อยอาศัยในการพูดการคุยหน่อยนะจ๊ะแต่เราถามว่าเขาจะมาง้อเราหรือเปล่าขอดูตัวเราก่อนสิคะรู้สึกยังไงกับเขาแอบดูกันนะเรารู้สึกยังไงกับเขาคนนั้นนะคะไพ่ขึ้นมา7ไม้ โอ7ไม้7ดาบ7ไม้7เหรียญนะคะเราสองคนแม่เพลินว่านะคะไม่ลดลาวาศอกเลยอีโก้ด้วยกันทั้งคู่นะคะแรงด้วยกันทั้งคู่เลยเนาะ อ่ะแล้วเขาล่ะคะรู้สึกอย่างไรกับเรานะไพ่ขึ้นมาว่าจริงๆก็รู้สึกดีกับเรา แต่ว่าอีโก้สูงนะขอดูสิคะความสัมพันธ์นี้ใช่ความรักหรือยัง แม่เพลินมองว่าเป็นเพื่อนร่วมงานนะเป็นเพื่อนก็ได้เพื่อนร่วมงานก็ได้เจ้านายกับลูกน้องก็ได้ประมาณนี้อาจจะยังไม่ใช่ความรัก แต่เป็นความรู้สึกที่ดีต่อกันเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้ยังไม่ชัดเจนหรือเปล่าคะ4ดาบแม่เพลินว่าความสัมพันธ์นี้มองเหมือนว่ายังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะแล้วทำไมถึงทะเลาะกันแอบดูหน่อยสิทำไมถึงทะเลาะกันคะแม่เห็นว่านะคะเรารู้สึกดีต่อกันแต่ว่าสถานะมันเหมือนมันยังไม่ชัดเจนไงตกลงฉันเป็นอะไรกันแน่อารมณ์ประมาณนี้ อ่ะถามว่าครั้งนี้เขาจะมาง้อเราหรือไม่ไพ่ขึ้น2เหรียญแม่เพลินว่าเดี๋ยวก็ได้ดีกันนะคะถามว่าง้อไหมแม่เพลินว่าไม่ใช่เชิงง้อแต่ว่าเป็นการที่จะเหมือนประมาณเนียนๆกลับเข้ามาแต่มองว่าได้กลับมาคุยกันอีกถามว่าง้อไหมแม่เพลินว่าไม่ใช่การง้อแต่เป็นการกลับเข้ามาคุยแบบเนียนๆมองว่ามันเหมือนยังเป็นเพื่อนกันอยู่เลยตัวเองนะจ๊ะเพราะฉะนั้นนำไปปรับใช้นะสำหรับนะคะผู้ที่เลือกกองที่2ไว้นะคะ ทะเลาะกันครั้งนี้เขาจะมาง้อเราหรือไม่นะคะไพ่3ใบ1 2 3 ทะเลาะกันครั้งนี้จะมาง้อไหมเนี่ยฮะอ่ะขอดูความสัมพันธ์ซิความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้างอ่ะ5ถ้วยก็มานะจ๊ะ5ถ้วย2ถ้วยอันนี้เป็นคนรักเป็นคนที่รู้สึกดีต่อกันนะคะแต่นะคะมันเป็นความเหมือนน่ะเขาเรียกอะไรนะมันเป็นความเหมือนที่แตกต่างมันคืออะไรเนี่ยแม่เพลินพูดอะไรความเหมือนที่แตกต่างคืออะไรจ๊ะอย่างนี้อาจอย่างนี้นะคะเป็นความรักที่อาจจะเป็นเรื่องของ ทัศนคติที่ไม่ค่อยตรงกันก็ได้หรือว่าต่างคนต่างอีโก้ไม่ลงรอยกันประมาณนี้ฉันก็เข้าใจแบบนั้นเธอก็ต้องฟังฉันสิเพราะฉะนั้นเหมือนว่าสองคนไม่ลงรอยไม่ยอมกันนะจ๊ะและไพ่5ถ้วยก็มาทำให้น้อยใจนะและทะเลาะกันบ่อยๆในช่วงนี้แม่เพลินว่าช่วงนี้ทะเลาะกันขอดูสถานะหน่อยค่ะสถานะของคุณกับเขาคืออะไรไพ่ขึ้น7ดาบ นะคะ แม่เพลินว่านะคะ The Judgment ขึ้นเนี่ยเป็นคนที่ถูกใจเป็นคู่รักก็เป็นไปได้นะคะแต่ว่าอาจจะเป็นคู่กัดในช่วงนี้นะแม่เพลินมองว่าเป็นคู่รักที่เป็นคู่กัดเพราะว่าไม่ค่อยยอมกันนะคะขอดูใจเราหน่อยซิคู่รักที่เป็นคู่กัดไม่ยอมกันเนี่ยใจเรารู้สึกไงกับเขาบ้างรู้สึกดีกับเขาบางทีหึงเขาด้วยนะจ๊ะนะแล้วเขาล่ะคะคู่รักที่เป็นคู่กัดเขารู้สึกไงกับเราบ้าง The High Priestess มองว่าเขามองเราว่าเราเป็นคนค่อนข้างขี้น้อยใจขี้บ่นจู้จี้นู่นนี่นั่นพูดเยอะอะไรประมาณนี้อย่าว่าแม่เพลินนะอ่านตามหน้าไพ่นะจ๊ะไม่ได้เข้าข้างเขาเขาก็รู้สึกดีนั่นแหละแต่ว่าต้องลดลาวาศอกในเรื่องของความคิดความจู้จี้จุกจิกกันลงบ้างค่ะขอดูนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อไป3ถ้วยยังคงสถานะหมายถึงว่าถ้าเป็นคู่รักก็ยังเป็นได้อยู่ถ้าเป็นคนรู้ใจก็ยังรู้ใจได้อยู่แต่ว่าเราถามว่าเขาจะง้อเราหรือเปล่าใช่ไหมฉันไม่ง้อแต่เขาจะมาง้อฉันไหมอะถามซิ The Death แม่เพลินว่าเขาน่าจะไม่ง้อ ไม่ง้อแต่แม่เพลินว่าเขาตีเนียนนะแม่เพลินว่าเขาตีเนียนถามว่าไม่ง้อถามว่าง้อไหมไพ่ The Death เนี่ยอาจจะเป็นการที่แบบ เปลี่ยนเรื่องไปเลยก็ได้แม่เพลินว่าเขาอาจจะไม่มาขอโทษเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะแต่มองว่าน่าจะไม่ง้อเราแต่กลับมาคุยเลยแบบ คุยเปลี่ยนเรื่องไปเลยอารมณ์ประมาณนั้นขอสรุปนะคะว่าคู่นี้ได้กลับมาหรือเปล่าคะมองว่ายังได้กลับกันมาอยู่กลับมาแล้วเป็นยังไงถามต่อแล้วกันฮะทะเลาะกันต่อไหมแม่เพลินว่ายังทะเลาะกันต่อบอกแล้วว่าเป็นคู่กัดดังนั้นถามว่าง้อไหมไม่ง้อแต่กลับมาเปลี่ยนเรื่องคุยไปเลยแต่ว่าเดี๋ยวก็ทะเลาะกันอีกเพราะฉะนั้นอย่าทะเลาะกันอีกสิคะถ้ารักกันนะคะนำไปปรับใช้เท่านั้นใช่ไม่ใช่บอกแม่เพลินด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแม่เพลินอย่าลืมแชร์กับแม่เพลินด้วยนะคะคอมเมนต์มาด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ